กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกระผมพลเอกอักษราเกิดผลสมาชิกวุฒิสภาขออภิปรายให้ข้อเสนอแนะ ต่อรายงานสรุปผลการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติปี 2562 ของรัฐบาลในประเด็นความมั่นคงแผนย่อยที่ 2 เรื่องการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งได้กำหนดเป้าหมายยุทธศาสตร์ไว้ชัดเจนแล้วว่าภาคใต้มีความสงบสุขร่มเย็น กับผมคิดว่าคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติคงได้พิจารณาแล้วว่าปัญหาภาคใต้คงจะไม่อยู่ยาวไปถึง 20 ปีจึงเอามาไว้ในแผนย่อยที่ 2 รวมกับปัญหายาเสพติดและปัญหาการค้ามนุษย์ กับผมได้เคยนำเอายุทธศาสตร์ชาติประเด็นความมั่นคง นโยบายรัฐบาลที่แถลงต่อรัฐสภาซึ่งเป็นนโยบายเร่งด่วนในข้อที่ 9 นโยบายและแผน ระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติปี 62 ถึงปี 65 ซึ่งเป็นแผนระดับ 2 ของสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติรวมทั้งคำของงบประมาณประจำปี 63 และ 64 ที่เพิ่งได้รับมา เพื่อมาดูความเชื่อมโยงสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติก็พบว่ายังสามารถปรับปรุงแก้ไขได้ก็ผมจึงต้องขออภิปรายในวันนี้ครับ จากเอกสารรายงานปี 62 ฉบับนี้นะครับ รัฐบาลได้กำหนดค่าเป้าหมายตัวชี้วัดความก้าวหน้าในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ไว้ 4 ด้าน ก็คือด้านแรกจำนวนงบประมาณที่ใช้แก้ปัญหาลดลง10%ต่อปี ปี 62 พบว่างบประมาณลดลง9.6% ตัวชี้วัดด้านที่ 2 ก็คือ สถิติจำนวนเหตุความรุนแรงและการสูญเสียลดลง20%ต่อปี ซึ่งปี 62 พบว่า ลดลง8.0% นะครับยังต่ำกว่าค่าเป้าหมาย ตัวชี้วัดด้านที่ 3 ก็คือ จำนวนการเข้าออกของนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้น10%ต่อปี ก็พบว่าจำนวนนักท่องเที่ยวในปี 62 เพิ่มขึ้น19%นะครับเกินค่าเป้าหมาย และ ด้านสุดท้ายก็คือมูลค่าการลงทุนในพื้นที่ที่เพิ่มขึ้น10%ต่อปี พบว่ามูลค่าการลงทุนในพื้นที่ปี 62 เพิ่มขึ้น9.6% กล่าวโดยสรุปว่าตัวชี้วัดทั้ง 4 ด้านนะครับก็เกินค่าเป้าหมายเพียงด้านเดียว ครับ จากการติดตามคำของงบประมาณในปี 63 แล้วก็ปี 64 กับผมพบว่า โครงการส่วนใหญ่ของหน่วยงานความมั่นคงมักจะเป็นโครงการต่อเนื่องนะครับ 6 ปีตั้งแต่ปี 60 ถึงปี 65 เพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลคาดหวังผลสัมฤทธิ์แบบใหม่นะครับแต่หน่วยปฏิบัติยังทำต่อเนื่องแบบเดิมผลสัมฤทธิ์ก็คงออกมาเป็นเช่นเดิมนะครับ ก็ผมคิดว่าการกำหนดเป้าหมายตัวชี้วัดนั้นควรจะกำหนด ให้ครบถ้วน ทั้งเชิงปริมาณเชิงคุณภาพเชิงเวลาและก็เชิงค่าใช้จ่ายให้สอดคล้องกับพื้นที่แล้วก็ประชาชน นะครับ แล้วก็ควรที่จะมีหน่วยขับเคลื่อนให้เป็นไปตามตัวชี้วัดนั้นๆ ทั้งนี้กลไกในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ในปัจจุบันนะครับนอกเหนือจากหน่วยงานปกติแล้วก็จะมีแท่งบูรณาการรวม4แท่งนะครับ แท่งแรกก็คือ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ แท่งที่2ก็คือกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค4ซึ่งจัดตั้งส่วนหน้าที่ค่ายสิรินธรดูแล3จังหวัดและ4อำเภอของจังหวัดสงขลานะครับ แท่งที่3ก็คือคณะผู้แทนพิเศษรัฐบาลและแท่งที่4ก็คือคณะพูดคุยเพื่อสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้ง4แท่งบูรณาการการทำงานภายใต้คณะกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีท่านรองนายกที่ดูแลงานความมั่นคงเป็นประธาน หากรัฐบาลได้กำหนดนะครับตัวชี้วัดที่ตรงกับหน้าที่และอำนาจของทั้ง4แท่งบูรณาการแล้ว ก็จะทำให้การแก้ปัญหามีความชัดเจนและก็มีหน่วยขับเคลื่อนตัวชี้วัดนั้น ตัวอย่างเช่นในอดีตที่ผ่านมานะครับ รัฐบาลก็ได้เคยกำหนด ตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่และประชาชนโดยตรงมาแล้วนะครับ ก็คือ การปรับใช้กฎหมายพิเศษในบางพื้นที่ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ และได้ดำเนินการแล้วใน4อำเภอของจังหวัดสงขลาคือจะนะเทพาสะบ้าย้อยนาทวีนะครับอำเภอแม่รานจังหวัดปัตตานีอำเภอเบตงจังหวัดยะลาและอีก3อำเภอของจังหวัดนราธิวาสก็คือสุไหโกลก สุขีรินและก็ศรีสาคร ท่านประธานที่เคารพครับกระผมไม่ได้เสนอให้ ยกเลิกกฎหมายพิเศษเพียงแต่ให้ข้อสังเกตเรื่องการปรับใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในบางพื้นที่ เท่านั้นครับทั้งนี้เพื่อไม่ให้เกิดความย้อนแย้งระหว่างสถานการณ์ที่ดีขึ้นกับการคงอยู่ของกฎหมายนั้นๆเพราะปัจจุบันไม่มีพื้นที่ใดเลยครับในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เจ้าหน้าที่รัฐเข้าไม่ถึง เจ้าหน้าที่รัฐสามารถเข้าได้ถึงทุกพื้นที่ ทุกอำเภอทุกตำบลทุกหมู่บ้านนะครับไม่มีพื้นที่ใดเลยที่จะต้อง ใช้กำลังเข้าโจมตียึดฐานที่มั่นเหมือนในอดีตที่ผ่านมา และรัฐบาลก็สามารถใช้กฎหมายปกติด้วยความเป็นธรรมได้ สำหรับตัวชี้วัดประการต่อไปคือสถิติความรุนแรงและการสูญเสีย ที่ลดลงในแต่ละปีก็ผมถือว่าเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญ เพราะสามารถตอบตรงเป้าหมายยุทธศาสตร์ชาติได้มากที่สุดก็คือภาคใต้มีความสงบสุขร่มเย็น ก็ผมขอเรียนว่าเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่มีเพียง2ปัจจัยเท่านั้นครับ ก็คือปัจจัยแรกหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่มีความเข้มแข็ง มีมาตรการป้องกันเชิงรุกเชิงรับที่มีประสิทธิภาพจนผู้ก่อเหตุทำอะไรไม่ได้ก็ไม่มีเหตุนะครับ ปัจจัยตัวที่2ก็คือผู้ก่อเหตุเขาไม่ทำครับ อาจจะยังไม่พร้อมอาจจะขาดการสนับสนุนจากต่างประเทศ หรืออยู่ในกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุข อย่างไรก็ดีนะครับจะเห็นได้ว่าในปีนี้ในห่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด ไม่มีเหตุ เขาออกแถลงการล่วงหน้าแล้วว่าเขาไม่ทำนะครับ เพราะนั้นปีนี้ก็เลยเหตุความรุนแรงก็เลยลดลง ก็ผมขอเสนอแนะรัฐบาลว่าควรจะกระทำทั้งสองอย่างควบคู่ไปก็คือเราจะต้องเข้มแข็งจนเขาทำอะไรไม่ได้นะครับแล้วก็ ใช้กระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุขเพื่อยับยั้งเจตนาไม่ให้เขาทำด้วยนะครับ สำหรับประการแรก หน่วยงานความมั่นคงก็ควรจะมีมาตรการนะครับรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดใน8เมืองหลักก็คือยะลานาราธิวาสปัตตานีสุไหงโกลกตากใบหนองจิกเบตงหาดใหญ่ โดยกำหนดให้มีระบบกล้องวงจรปิดที่เพิ่มมากขึ้นในแต่ละปีจนครบถ้วนเป็นเมืองอัจฉริยะที่สมบูรณ์แบบนะครับก็จะลดขีดความสามารถของผู้ก่อเหตุลงได้ทันที มีคนส่งคลิปให้ผมดูนะครับเมืองอัจฉริยะ จังหวัดเชียงใหม่ได้ทำสำเร็จแล้วนะครับผมก็คิดว่าจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ควรจะเป็นเมืองอัจฉริยะที่สมบูรณ์แบบเช่นเดียวกัน ในประการที่2คือเดินหน้ากระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุขนะครับ ด้วยการไม่สร้างความชอบธรรมให้กับกลุ่มที่ใช้ความรุนแรง ร่วมสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับประชาชน หากรัฐบาลทำได้ทั้งสองประการนี้กับผมเห็นว่าจำนวนกล้องวงจรปิดที่ครบถ้วนพื้นที่ปลอดภัยที่เพิ่มมากขึ้นในแต่ละปีจะเป็นตัวชี้วัดความก้าวหน้าในแก้ปัญหาที่สำคัญ สำหรับเรื่องพื้นที่ปลอดภัยกับผมมีข้อสังเกตครับว่าเจ้าหน้าที่รัฐบางท่านหน่วยงานความมั่นคงบางหน่วยหลีกเลี่ยงที่จะใช้คำนี้ อาจเพราะเกรงว่า จะไปเข้าเงื่อนไขกฎหมายสากลเป็นพื้นที่บ่มเพาะพื้นที่กระสุนตกพื้นที่ซ่องสุม ก็ผมขอเรียนอีกครั้ง เป็นพื้นที่ปลอดภัยของประชาชนครับไม่ใช่ของผู้ก่อเหตุ เพราะทุกมาตรการรักษาความปลอดภัย จะกำหนดลงในพื้นที่ดังกล่าว นะครับ เป็นพื้นที่ที่ฝ่ายเราเข้มแข็งและถ้าหากเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่ได้มาจากกระบวนการพูดคุยก็เป็นพื้นที่ที่เขาไม่ทำด้วย ผู้ที่ได้รับประโยชน์โดยตรงก็คือประชาชนนั่นเองนะครับ ก็ผมขอเรียนว่า ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นปัญหาภายในของประเทศไทยนะครับที่มีเอกราชอธิปไตย เพราะนั้นก็คงไม่ต้องกังวลแล้วครับที่รัฐบาลจะกำหนดทุกมาตรการให้ประชาชนของเราปลอดภัย เมื่อพื้นที่ปลอดภัยแล้วการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวก็จะตามมาเองอย่างไม่ต้องสงสัย ข้อสังเกตประการสุดท้ายครับ คือประเด็นข้อท้าทายที่กล่าวไว้หน้า 72 ของรายงานฉบับนี้นะครับ ที่เขียนไว้ว่าให้มีผู้แทนกลุ่มผู้เห็นต่างจากรัฐที่มีอำนาจในการตัดสินใจที่แท้จริงเข้ามาร่วมกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุข ซึ่งกับผมคิดว่าไม่น่าจะหาเจอครับ เพราะกลุ่มผู้เห็นต่างก็มีหลายขบวนการมีหลายกลุ่มหลายพวกหลายฝ่ายแล้วก็ยังมีกลุ่มอิทธิพลกลุ่มผลประโยชน์ในพื้นที่ เพราะฉะนั้นไม่มีหรอกครับผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจที่แท้จริง เขายังขาดเอกภาพแล้วก็ไม่ได้มีโครงสร้างการบริหารจัดการเหมือนภาครัฐ แนวคิดดังกล่าวคงเป็นแนวคิด ง่ายๆเป็นความเชื่อเดิมๆที่ว่าคุยกับตัวจริงแล้วจบ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้นเพราะเราคุยกับผู้เห็นต่างไม่ได้คุยกับผู้เห็นด้วย แม้แต่ภาคประชาสังคมเองในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ลงทะเบียนไว้ก็มีถึง521เครือข่ายนะครับที่มีความเห็นแตกต่างกัน ดังนั้นก็ไม่ต้องไปเสียเวลาตามหาบุคคลดังกล่าวแต่ควรจะบีบบังคับให้ทุกกลุ่มเข้าร่วมกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุขด้วยการไม่สร้างความชอบธรรมให้กับกลุ่มที่ใช้ความรุนแรง โดยใช้กระบวนการพูดคุยเพื่อตัดการสนับสนุน จากต่างประเทศให้หน่วยงานในพื้นที่นะครับดำเนินงานด้านมวลชนให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีอยู่เกือบ2ล้านคน 1,980 หมู่บ้าน ออกมาปฏิเสธ3เรื่องครับก็คือปฏิเสธความรุนแรงไม่ว่าจะมาจากฝ่ายใด ปฏิเสธการก่อการร้ายไม่ว่าจะมาจากขบวนการใดๆนะครับแล้วก็ปฏิเสธโจรอิทธิพลท้องถิ่นผิดกฎหมายเช่นยาเสพติดและของเถื่อนเป็นต้น หากทำได้ครบถ้วนสมบูรณ์ ผู้ก่อเหตุก็จะไม่มีหลังพิงจากต่างประเทศ แล้วก็ไม่มีที่ยืนในพื้นที่เพราะถูกปฏิเสธจากประชาชน จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็จะสงบสุขร่มเย็นบรรลุเป้าหมายตามวัตถุประสงค์ ของยุทธศาสตร์ชาติอย่างแน่นอนกับผมจบคำอภิปรายขอบคุณครับ